องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ หรือนาซาได้ค้นพบว่าดวงจันทร์ได้เคยแยกตัวออกเป็นสองซีก และหลังจากนั้นได้ประกบเข้าด้วยกันเหมือนเดิม ท่านนบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผ่าดวงจันทร์พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์โดยนาซา การผ่าดวงจันทร์ ชักกุลกอมัด ปาฏิหาริย์ มุญิซาตของท่านศาสดา ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตายิ่งผู้ทรงปราณีเสมอ การละอวสานของโลกใกล้เข้ามาแล้ว และดวงจันทร์ได้แยกออก และแม้พวกเขาจะเห็นสัญลักษณ์ ปาฏิหาริย์ที่แสดงถึงความสัตย์จริงของมุฮัมมัด พวกเขาก็จะหันหลังให้และจะกล่าวว่านี่คือมายากลที่มีมาอย่างต่อเนื่อง และพวกเขาได้ปฏิเสธและ